โรงเรียนวัดประตูใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลเสวียด อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนในฝัน และยังเป็นโรงเรียนแม่เหล็กรุ่นที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดประตูใหญ่ จัดและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานของทักษะในศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรม การบริหารการจัดการของโรงเรียน เน้นการมีส่วนร่วม มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลเสวียด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสวียด สถานีตำรวจภูธรเสวียด โรงเรียนเสวียดวิทยารัชมังคลาภิเษก วัดประตูใหญ่ และโรงงานต่างๆในท้องถิ่น ด้านการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย ทีมงานคุณภาพ ครูมืออาชีพ ที่มีทั้งความรู้ knowledge และสมรรถนะ competency ในการจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วย ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และมีบุคลากรเพียงพอครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ดี เก่ง มีความสุข พร้อมทั้งมีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมนักเรียนด้านดี โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และกิจกรรมส่งเสริมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่ายไหว้สวย และในปีการศึกษา 2560 โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมเด่นด้านดีได้แก่ กิจกรรมความรับผิดชอบในการทำความสะอาดเขตพื้นที่ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมเข้าวัดทุกวันพระ กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และอีกหลากหลายกิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนด้านเก่ง ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีกิจกรรมได้แก่ โครงการส่งเสริมการอ่านเขียนและคิดวิเคราะห์ โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ โดยจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมค่ายบูรณาการ ส่งเสริมนักเรียนในด้านการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และส่งเสริมการจัดโครงงานและสิ่งประดิษฐ์เพื่อต่อยอดไปสู่นวัตกรรม Innovation กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนด้านมีความสุข โรงเรียนวัดประตูใหญ่ เห็นความสำคัญในด้านการพัฒนาสุขภาพกาย จิตใจ สุนทรียภาพ ตามช่วงวัยของผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ เพื่อให้การบริหารจัดการมีคุณภาพ คณะครูได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ การจัดกิจกรรม PLC การเข้าร่วมประชุมอบรมจากหน่วยงานต่างๆ และทางระบบออนไลน์ การพัฒนาการศึกษาได้ส่งเสริมให้ใช้แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีความพร้อมในการใช้งาน ได้แก่ ห้องสมุด สระว่ายน้ำ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ลานกีฬาอเนกประสงค์ สำหรับแหล่งเรียนรู้ภายนอก ได้แก่ วัดประตูใหญ่และชุมชนตำบลเสวียด โรงเรียนวัดประตูใหญ่ มุ่งมั่น พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พร้อมส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมมีคุณภาพของทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21